สวัสดีครับวันนี้ผมไม่บันเทิงก็บรรลัยครับนี่เดี๋ยววันนี้ผมพามาดูโปรเจกต์ ลอยเวฟร้อยห้าไฟเลี้ยวบังลมผมครับที่ว่าตอนนั้นผมเคยทำคลิปลงไป ที่ว่ากำลังขึ้น นี่ครับสี่วาล์วตอนนี้ผมเสร็จแล้วครับเดี๋ยวผมพามาดูเลยว่า มีอะไรเรื่องครับแล้วเสียงเป็นไงครับ ครับก่อนก่อนจะไปรับชมกันต่อนะครับวันนี้ผมก็มีเกมดีๆมาแนะนำครับเพื่อนๆพี่ๆใครที่อยากอยากมีเงินแต่งรถหรือทำอะไรใช้จ่ายอะไรครับก็ผมมีเกมดีๆมานำเสนอครับลองแอดไปที่ แอท วี อาร์ วี ไอ พี ครับเขาก็มีเกมให้เลือกเล่นหลายอย่างครับชอบแบบไหนก็ไปเล่นแบบนั้นครับเขามีแอดมินดูแลดียี่สิบสี่ชั่วโมงครับยังไงก็ชัวร์แน่นอนครับ แอท วี อาร์ วี ไอ พี ครับอย่าลืมไปลองตามกันดูครับเดี๋ยวผมพาจ้อเลย นี่นี่ครับ ตอนแรกกะว่าน่าจะนานก็นี่ครับแต่ บังเอิญครับเซตไป นะ <laughs> ครับ นี่ก็เป็นฝาสีวาล์วนี่อันนี้เป็นฝาของแรงครับนี่
Okay.
นี่ครับเรือนก็เป็นเรือนเออ เรือน ซี เรือน ซี อาร์ เอฟ ครับสองร้อยสองห้าศูนย์นี่ครับแล้วก็มีแผ่นรองนี่ นี่ครับคันนี้ก็ผมแปลงเป็น เอส สี่ แล้วครับนี่เดี๋ยวผมพาไปดูนี่ นี่ครับ ไม่เกือบถูครับเหลือนิดเดียวแต่ไม่ถูผมก็เลยไม่ตัดเพราะว่าเดี๋ยวพอวิ่งเหยียบดินอะไรนะ ดินมันไปติดตรงฝานะครับนี่ครับแล้วก็เจาะ ไอระบายครับนี่เย็ด นี่ครับทรงตลอครับนี่ ไปขี้เล่นครับไปขี้เล่น นี่ท่อก็เป็นท่อเลดครับนี่ ท่อเลดนี่ครับแบนครับมีคอเท่าไรผมไม่แน่ใจครับนี่สเต็ป หกชักห้าสี่วาล์วเลยครับอันนี้ก็ไปลองครับดูแล้วครับนี่ ครับ นี่ประเก็นก็ประมาณห้ามิลครับนี่ อันนี้ผม ผมใส่ฝั่ง พวกคลัตช์พวกอะไรผมใส่เป็นรังคลัตช์โซนิกแล้วก็เป็นเวทครับแต่ผมขึ้นให้ดูเป็นของ เค ดี อาร์ ครับ แล้วก็ เอาไปแค่เซาะริมครับริมใส่เฟืองนี่ใส่ได้เลยครับ คลัตช์นุ่มแต่ผมว่าเหมือนมันยังลื่นๆอยู่หรือผมหาระยะยังไม่ได้ก็ไม่รู้ครับเนี่ยครับ นิ่มมาก นะครับอย่างนุ่ม นี่พอกอะไรผมก็เคยรีวิวไปแล้วแหละ ผมพามาดูเครื่องอย่างเดียวเลยครับนี่ นี่นี่ครับใต้เบาะ นะครับเป็น regulate นะครับ regulate ตอนแรกอะผมใส่จอ เอช วาย บี เลยแต่เนี้ย พอเปิดสวิตช์แล้วนะเหมือนมันรั่วตรงเกลียวครับผมมาดูเกลียวเกลียวมันคนละเกลียวกัน ผมก็เลยเอาจอเดิมใส่ครับอันนี้ก็เป็น regulate ของอะไรนะครับ นะครับ ใช้ใช้ได้ครับใช้ดีด้วยไม่มีปัญหานะครับนี่ แล้วก็เป็นดีเลย์อันนี้เป็นดีเลย์ปั๊มติ๊กครับ อันนี้ก็ซื้อ มาอยู่ประมาณห้าหกห้าร้อยหกร้อยครับนี่ แล้วเป็นถังดักไอครับนี่ของแบรนด์นี่ครับ เขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์นะครับแต่ รีวิวให้ดูครับ นี่ <laughs> ครับ นี่สายก็ต่อใช้งานจริงครับนี่ นี่ครับมันมีสี่เส้นนี่เส้นนี่ สองบัวสองอันบนแล้วก็ ข่างสองอันครับนี่ ผมเปิดให้ดู อันนี้ผมก็ใช้อยู่ สามบาร์สามบาร์กว่าๆครับอันนี้ผมตั้งไว้เป็นสามบาร์ห้าเพราะว่า ผมไม่รู้ว่ามัน ปั๊มติ๊ก ปั๊มติ๊กแรงดันมันไม่ถึงหรืออะไรครับมัน พอเวลาเบิ้ลเองเบิ้ลกล่องตัดแล้วนะครับ มันแรงดันมันตกมาเหลืออยู่เกือบเกือบไม่ถึงสามบาร์นะครับสองบาร์เก้าเกือบเกือบสามบาร์แต่ก็ไม่ถึง ผมก็เลย ตั้งเพิ่มขึ้นไว้เวลาเบิ้ลเพื่อมันตกไม่ให้มันตกต่ำกว่าสามบาร์ครับนี่ นี่ก็เป็นฝาถัง งานยังสวย เหมือนคันไอ คันคันคันสองพันยี่สิบเอ็ดเลยครับนี่ ผมปะสวยดิตาฮอนด้าครับนี่ ใส่ regulate ก็มีเจาะอันนี้ผมก็เจาะใส่ ให้มันไหลกลับมาอยู่ตรงข้างความติ๊กตรงนี้ครับ ดูดีๆนะครับเวลาเจาะเดี๋ยว ไปถูกไอ้ตรงสายลบสายลบสายบวกนี่ครับเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันช็อตนี่ครับ นี่แล้วก็ฝั่งจานไฟก็ เนี่ยครับเป็นฝานี่ผมเบิกเป็น ฝาของประวาน ฝาประวานจานไฟประวานนะครับแล้วก็ มัดไฟก็ของประวานครับกล่องผมใช้เป็นกล่องร้อยสิบร้อยสิบไอ ก็ซื้อมาก็ใส่ใส่ได้เลยครับไม่ต้องทำอะไรแค่เนี่ยครับสายที่มันออกมาจาก ปลั๊กฝั่งจานไฟนะครับต่อให้มันตรง ต่อให้มันตรงสีก็พอครับเพราะว่าเดี๋ยว มันมันมันไม่ชาร์จเข้าแบตครับนี่ครับอันนี้ก็ชาร์จอะไรอะไรปกติหมดเลยครับนี่ ครับ เอส สี่ เอส สี่ แล้วก็มีเดินสาย เนี่ยครับเซ็นเซอร์ตรงเนี้ย เนี่ยครับสายเซ็นเซอร์เนี่ย นะครับเข้าตรงฝาที่วาล์วตรงนี้ครับอันนี้เองก็เดินจากกล่องนะครับ ผมเดินจากกล่อง แล้วก็ตรงเดินเส้นเดียวเลยครับจากกล่องเดินมาปุ๊บแล้วเองมาต่อเป็นปลั๊ก นี่ครับเป็นสายว่า เขาไม่รู้ในใจเอ้ยผมไม่รู้นะว่าเขาเรียกว่าสายอะไรเนี่ยนะครับ ต่อจากกล่องนะครับเพราะว่า ถ้าสมมติเราต่อนะครับอุ้ยนี่มองไม่เห็นนะครับมันมันเขาน่าจะมีไอ เหมือนไอ้สีแดงๆอุดอุดไว้นะครับช่องบนสุดช่องที่สามนะครับเองก็เอาออกแล้วเองก็เสียบสายไฟไปครับแล้วก็เดินให้มันเข้าตรงนี้ก็ ใช้ได้ครับรถไม่ติดโค้ดครับนี่ กล่องเป็นกล่องอะไรซีครับเดี๋ยวผมลองติดเครื่องให้ฟังครับนี่ อันนี้ไล่เป็นน้ำมัน อี แปดห้า ครับหัวฉีดก่อน สามร้อยห้าสิบครับ แต่ผมติดเครื่องให้ดู ครับมันต้องรออุณหภูมินิดนึงครับ นี่ ประมาณนี้ครับทำเองประกอบเองครับเดี๋ยวรอ remap แล้วน่าจะเสียงดีกว่านี้ครับ นะครับแล้วผมพาลองไปขี่ดันดินดู ที่รถยังไม่ได้ remap เลยนะเนี่ย แต่รอ remap ผมจะ ลองออกให้ดู ไปเนี่ยมาแบบนี้ครับ อันนี้ก็ไม่ไม่จอดออกครับ เดี๋ยวลองขับเล่นดูเฉยๆครับให้ดู feel ยังไม่ค่อยชินรถนะครับ <laughs> เสียวๆอยู่แล้วคลัตช์เหมือนมันลื่นด้วยผมว่า เฮ้ยตึงอยู่ผมว่า อยากตึงอ่ะ เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมหน้าผม remap แล้วผมจะจอดออกให้ดู ตึงจัดตึงจัด เดี๋ยวยังไม่ซัดนะครับเพราะว่ารถมันยังไม่ได้ดีด้วย ได้แล้วแค่ดีพอครับลองดู feel เฉย เอาเรื่อง นะครับไอ้นี่ก็ที่ว่าไปลองมาก็ลองดูแค่ ซื้อๆครับเดี๋ยวผมเอาไป จะต้องไป remap น้ำมันพวกน้ำมัน remap อะไรครับแล้วคลัตช์มันก็ถ้าสมมติเวลาซัดอ่ะมันยังลื่นอยู่ครับก็เดี๋ยวถ้าสมมติ ผมทำอะไรเสร็จหมดแล้วเดี๋ยวผมจะมาถ่ายคลิปแบบ เต็มๆจัดเต็มให้ดูเลยครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามช่องไม่บันเทิงก็อะไรนะครับขอบคุณครับ